เห็นหรือยัง ว่าขนาดได้ออกมาเล่นข้างนอกกรง ไม่มีกรงอยู่ ก็ยังดราม่า หนูพักสายตาเหรอ หรือว่าหนูไม่ชอบอะฮะ ที่มีคนเล่นมือถืออะ หนูว่าไงครับ เป๋าฮื้อ เป๋าฮื้องอนหรือว่าน้อยใจหรืออะไร หืม เป๋าฮื้อเป็นอะไรอะ ที่วิ่งมีตั้งเยอะแยะอะ หนูไม่วิ่งเหรอ ที่วิ่งก็มีนะ เป๋าฮื้อ น้อยใจเหรอ ไม่ได้เกี่ยวกับต้องออกมาเล่นเลยนี่ ก็ออกมาแล้วนี่ไง เพิ่งออกมาเลยนะเนี่ย